มาอัปเดตราคารถมือสองหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ต้องรีบขายนะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวลดราคาหน่อยนะครับ สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโยรัชดาบายคุณแบงค์นะครับ อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ก็ใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะ เดี๋ยวผมพาดูรถก่อนนะครับ วันนี้ก็นี่ฮะร้านผมอยู่ริมถนน นะ ริมถนนนี่เลยวัฒนธรรมนะฮะทางนี้ไปแยกผังเมืองนะครับ นะใกล้ๆศูนย์วัฒนธรรมเซ็นทรัลพระราม 9 แยกอสมทนะ ใครรู้จักแถวนี้โทรหาผมได้เลย 0874408888 นะครับ 84 ตัวนะ นี่ฮะ เริ่มที่คันแรกก่อนนะ ต้องบอกว่าอันนี้ใครหารถ 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า Step Wagon นะ Honda Step Wagon ปี 12 นะครับ ตัวนี้วิ่ง 170,000 โลนะฮะ ราคาเพียงแค่ 540,000 บาทนะครับ เป็นรถที่ขับดีมากนะ ออกห้าง 2 ล้านนะฮะ รถมือเดียวนะครับคันนี้ สีน้ำเงินเดิมๆจากโรงงานนะครับ Step Wagon นะ สวยนะครับ เป็นรถที่ข้างในกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ขับดีจริงๆนะครับ นะเหมาะแบบส่งลูกไปโรงเรียนส่งคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยเนาะไปเที่ยวครอบครัว นี่ครับ Honda Civic FK ครับ มาดูด้านหลังดีกว่า FK เนี่ยต้องดูด้านท้าย สำหรับ FK เนี่ยก็คือ Civic 5 ประตูครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเองนะครับ ออกห้างล้านกว่าบาทนะครับ Civic FK เสน่ห์เขาอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นทรง 5 ประตูท้ายตัดนะครับ แล้วก็นี่มีสปอยเลอร์กันชนเขาจะดูแบบว่าวัยรุ่นนะครับ FK คันนี้วิ่งแค่ 90,000 โลครับนะปี 1819 เลยนะ คันนี้บอกเลยว่า ใหม่ นะ สวยนะครับ สีดำด้วยนะฮะ ใครอยากหล่อๆ เท่ๆ นะ Civic FK เนี่ย 659,000 บาทเองนะครับ ก็ไม่แพงเหมือนกันนะ Honda Civic FK เนี่ย มีน้อยแล้วนะ เป็นรุ่นสะสมได้เลยนะครับ ราคา ไม่ค่อยตกนะ ตกยากมากนะครับสำหรับ Civic FK และคันนี้ครับเป็น BM 320D Diesel นะ คันนี้เป็นปี 2018 นะฮะ ตัวนี้ผมมีสีดำและสีขาว 2 คันนะครับ สีขาวเนี่ยผมจัดโปรอยู่ที่ 699,000 บาทครับ ส่วนสีดำคันนี้ผมขายจัดโปรอยู่ที่ 730,000 บาทนะครับ ก็ใครเลือกสีไหนลองเลือกดูนะ ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะ เป็นเครื่องดีเซลไมล์90,000ไมล์90,000 กว่าโลเองคันนี้นะครับ คันนี้ไมล์90,000 ถือว่าน้อย เป็นเครื่องดีเซลนะประหยัดเขาเรียก F30 หรืออยากได้ดีเซล เบนซ์ก็คันนี้ฮะ คันนี้ราคาเนี่ยบอกเลยว่าคุณได้ขับ CLS คันละเกือบ 5 ล้านบาท คันละ 5 ล้านบาท CLS 250D ดีเซล ตัวนี้เนี่ย มือเดียวป้ายแดงวิ่ง 90,000 โลนะฮะ ราคาฟังแล้วจะแบบโหทำไมถูกจัง 799,000 บาท 799 อ่ะ ถูกมากนะครับ แล้วบอกเลยว่า CLS ดีเซลเนี่ยประหยัดน้ำมันมาก ๆ แล้วไมล์ก็น้อยนะ 90,000 โล รถไม่เคยชนนะ มือเดียวด้วยนะ AMG นะ ตัวท็อปจะมีหลังคาแก้วนะครับ หลังคาแก้วซันรูฟนะฮะเปิดปิดไฟฟ้าได้ สวยหรูเหมือนกันคันนี้นะ สำหรับ CLS ดีเซลไม่ต้องกลัว ไม่ค่อยจุกจิก เครื่องดีเซลเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ CLS ที่ใหม่ที่สุดณตอนนี้ก็คือ CLS 53 ตัวนี้คือโฉมใหม่ล่าสุดเขาเรียกโฉม facelift แล้วนะครับ นะดูยังไง facelift facelift ก็จะดูที่ล้อแม็ก ล้อแม็กเขาจะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะลายเขาจะสวยแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมแม็กโคตรใหญ่นะ สำหรับตัวนี้เป็น CLS 53 Coupe AMG นะฮะ 2022 วิ่งแค่ 30,000 โล สีขาวหลังคาแก้วครับ นี่ฮะ คุณดูท่อสีท่อครับ diffuser ดำด้าน บอกเลยว่าปรับโหมดการขับขี่เนี่ย ถ้าเป็น Sport Plus เนี่ย เสียงท่อเนี่ยโห ได้อรรถรสในการขับขี่มากเลยนะครับ ออกห้าง 5 ล้านกว่าบาทนะฮะ วันนี้เหลือแค่ 2,990,000 บาท คุณคิดดูดิคนซื้อรถมาแค่ 2-3 ปีอ่ะ2 ปี 3 ปีเอง ใช้แค่ 30,000 โล ราคาตกจากป้ายแดงเนี่ยไป2ล้าน2ล้าน6นะเขาซื้อมา 5 ล้านกว่า วันนี้ขายไม่ถึง 3 ล้านนะครับ คิดดูดิ2,990,000 บาท คุ้มนะฮะ ต้องบอกว่า ซื้อมือสองคุ้มนะครับ นี่ GLC 250D ตรงนี้เป็นคูเป้เหมือนกัน ทรงนิยมฮะ ตัวนี้เป็นเบาะภายในสีน้ำตาลสวยมาก คันนี้เป็น GLC Coupe นั่นเองนะ ปี 17 ครับ คันนี้วิ่ง 60,000 โล 60,000 กิโลครับ มือเดียวป้ายแดง คันนี้สีขาวด้วย AMG หลังคาซันรูฟ ออปชันนี้นะ สเปคนี้นะ บอกเลยว่า โคตรหล่อ เป็น SUV ที่ดูยังไง คุณดูด้านท้ายเดดูแบบวัยรุ่นอะไม่ดูแก่นะครับ มันเป็นท้ายมันจะ coupe นั่นเองนะ ท้ายมันลาดๆนิดหนึ่งนะครับ ประหยัดน้ำมันนะ เพราะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะ ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ นะ ราคาก็ 1,819,000 บาทนะครับ ไม่แพงนะสำหรับ รถไมล์แค่ 60,000 โล มือเดียวนะ ผมคัดรถเนี่ยไมล์น้อยๆนะครับ สภาพดีๆนะ แล้วก็มีบริษัทตรวจสอบรถนะว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมใดๆนะครับ สำหรับ X5 ครับ X5 คันนี้บอกเลยว่าเป็นดีเซลล้วนเช่นกันนะ ผมก็จะเลือกรถที่เป็นดีเซลล้วนๆนะ เพราะว่า ชอบส่วนตัวชอบ เพราะว่าขายไปก็จะได้ไม่จุกจิกนะครับ ขายไปลูกค้าก็จะได้ใช้แบบไม่ต้องกังวลนะ สำหรับ X5 โฉมนี้เนี่ยเป็นปี 2015 ครับ จะมีทั้งปลั๊กอินแล้วก็มีทั้งดีเซลนะ เหมือนกันเลยนะ แต่ผมจะจับดีเซลเท่านั้น เพราะว่าพอรถปีลึกๆเนี่ย ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยยังขายดี X5 ป้ายแดง 4-5 ล้านเลยนะ 4 ล้านกว่าบาท แล้วตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อโช้คธรรมดานะครับดูด้านหน้าหน่อย ไปดูด้านหน้าหน่อยนะครับ ต้องบอกว่า X5 เป็นรถ SUV ที่ใหญ่มากๆนะครับ นะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คิดดูถึง Fortuner ใหญ่กว่า Fortuner นะ คุณดูหน้าเขาดิ ใหญ่ใหญ่มากนะ ใครหารถวิ่งต่างจังหวัดเครื่องดีเซลนะ คันใหญ่ๆ แล้วสีดำ โคตรดี เครื่องแค่ 2,000 ซีซีเองนะ เป็นดีเซลนะ จริงๆ ไม่ได้กินน้ำมันเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ดูแลง่ายด้วย โช้คก็ไม่ใช่โช้คถุงลมนะตัวนี้นะ ราคาก็ 1,099,000 บาทนะครับ จากป้ายแดงก็ 4 ล้านกว่าบาทนั่นเองนะครับ ไมล์แค่ 130,000 โล นี่ฮะ ถ้าไม่ชอบ X5 ก็มา X3 คันนี้เป็น X3 ปี 2020 ครับนะ ตัวนี้เป็นX3 Diesel 20D X Drive ครับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ ตัวนี้มาดูรอบคันกันก่อนนะครับ วิ่งน้อยนะคันนี้ ไม่นะ น่าจะ 90,000 เนาะบอลเนาะคันนี้ 90,000 โลเท่านั้นครับ แล้วปี 2020 อ่ะ ลูกค้าออกเดือนต้นปี 20 เลยครับ ทะเบียน 3444 ให้ไปด้วยนะ หมวดขอขอสวยมากนะฮะ ขอขอนะ ตัวนี้เป็นรุ่น X Line รองท็อปนะ แล้วผมขายแค่ 1,299,000 บาทครับ ดีเซลล้วนนะ X3 ตัวนี้จะมี plug-in ด้วยนะ ดูดีๆ ถ้าเป็นดีเซลล้วนนะ บอกเลยว่าราคาดีกว่าเยอะนะครับ และ ฮาวาวครับ ใครอยากได้รถปี 2023 ใช้งานแค่ 2 ปี คันนี้ผมก็แนะนำเป็น Haval Jolion Hybrid มาดูรอบคัน ตัวนี้ตัวท็อปสุดเขาเรียกว่าตัว Ultra ครับ ออกห้าง 1 ล้านบาทครับสำหรับตัว Ultra ดูง่ายๆนะ ดูล้อแม็กกับหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับ วิ่งน้อย 40,000 โลนะ แล้วก็เป็นรถ SUV ที่อัดออปชันมาได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟเตือนออกนอกเลนเตือนการชนนะฮะ ระบบถอยจอดอัตโนมัติฝาเขาเรียกว่าอะไรนะมาพร้อมกับระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันอีก 20 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะ Comfort Access มีมาให้นะ ข้างในสวยนะ ดีไซน์ดี หน้าจอ touch screen ได้นะ 599,000 บาทนะครับ warranty 5 ปีเนี่ยยังเหลืออยู่อีกประมาณ 3 ปี warranty 5 ปี 150,000หรือแบตเตอรี่เนี่ยรับประกัน 8 ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ใกล้เคียงป้ายแดงที่สุดแล้วนะ ใครอยากได้รถ 500,000 กว่าบาท แบบใช้งานแบบมี warranty ก็ Haval Jolion ครับ ยังมีฮะ ใครเน้นแบบ Benz Sport Coupe นะ CLA 250 คันนี้ AMG Coupe ครับ ตัวนี้ 2017 สีดำครับ ยังไม่พอตัวนี้เป็นตัว White Art Edition ด้วยนะครับ White Art Edition ก็จะได้ในเรื่องของรอบคันจะเป็นชุดแต่ง White Art Edition นะฮะ แล้วก็ภายในจะได้เบาะสีดำคาดด้วยสีขาวครับนะคาดด้วยแถบสีขาวนั่นเองนะ ตกแต่งภายในคอนโซลเนี่ยก็จะตกแต่งตัดด้วยสีขาวด้วยนะ เป็นเอกลักษณ์ของ White Art Edition หลังคา Panoramic Glass Roof ครับ คันนี้วิ่งแค่ 80,000 นะฮะ 80,000 โลนะครับ ขายเพียงแค่เท่าไหร่นะ ราคา เดี๋ยวนะ สักครู่นะฮะผมดูราคาให้เลยนะ CLA 250 นะครับ ก็ราคาเพียง 859,000 บาทนะฮะ 859 เท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยสีดำ AMG White Art Edition ครับนะเป็นรถที่หรูหราแล้วก็ดูล้ำสมัยอยู่ตลอดเลย และใครอยากได้รถเล็กๆ ขับง่ายๆ นี่ฮะ Swift ครับ ตัวนี้บอกเลยปี 2015 ครับ แต่วิ่งเพียงแค่ 60,000 นะบอลนะ 60,000 โลเองอันนี้สีเทาครับ 5 ประตู ลักษณะจะคล้ายมินินะ น่ารักน่ารักนะ แต่ง ขับน่ารักผู้หญิงอะชอบนะ จอดง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมันเครื่อง 1,200 ก็วิ่งน้อยจริงๆอ่ะ 60,000 โล แล้วราคาก็น่ารักเหมือนกันนะ 229,000 บาทนะ ถูก นะ ไอเนี้ยซื้อไปเหอะนะ ราคาเนี่ยไม่แพงเลย มาดู CHR Hybrid บ้าง ใครอยากได้ CHR Hybrid ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งโลโก้ GR มานะ ตัวนี้ก็ สวยสีดำนะครับ โอ้โห CHR Hybrid ตัวนี้ปี 19 นะ ดูล้อได้นะ ถ้าล้อเนี่ยจะเป็นล้อ Minor Change แล้วนะสำหรับ CHR Hybrid นะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วขับสนุกมากนะ Toyota CHR นะฮะ ราคาก็ 529,000 บาท วิ่งแค่ 90,000 โลนะ 529,000 บาท สปอร์ตนะ นี่มีโลโก้ GR ด้วย โลโก้นี่แพงนะ เป็นพันนะครับเนี่ย โลโก้ GR Sport นะครับ สีดำนะ ปี 19 ก็ปีโอเคเลย มีรถใหม่เหมือนป้ายแดงเลย นี่ฮะ Yaris ATIV คันนี้วิ่ง 700 กิโลเมตรครับ เหลือเชื่อสีขาวนะ แน่ Yaris ATIV นะ โอ้โห 700 กิโลเมตร ฟังไม่ผิดนะ 700 จริงๆ เพราะว่าลูกค้าซื้อเงินสดมา ไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อเพราะอยากได้นะครับ ก็มาจอดไว้ที่บ้านนะครับ 700 กิโลเมตร ผมบอกเลยเหมือนป้ายแดงทุกประการนี่มีกล้องบันทึกด้านหน้ามา ไม่เคยชน ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ ซื้อเงินสดมา ก็ ตัวนี้เราตั้ง 499,000 บาทครับนะ ถูกกว่าป้ายแดงประมาณสัก100,000นะ ใครอยากได้รถใช้งานง่ายๆ 400,000 กว่าบาทก็ตัวนี้นะ Honda Civic ครับ นี่คือ Civic นางฟ้าที่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเจอ เพราะไมล์แค่ 40,000 โล มาดูด้านข้าง ปี 09 ตัวท็อปตัว E มีแอร์จอ cruise control ล้อแม็ก 5 ก้านตัวท็อป กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว ไฟตัดหมอกด้านหน้ามีนะ แล้วตัวนี้เป็นไฟเหลี่ยมด้วย ไฟแปดเหลี่ยมนะครับ ตัว minor change นี่ไฟแปดเหลี่ยมนะ คุณดูทะเบียนก่อน มือเดียวซื้อสดมา ทะเบียนตั้งแต่ออกใหม่อ่ะ 2513 ทะเบียนหมดเก่าให้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า 40,000 โล คุณฟังผมไม่ผิดนะ 40,000 กิโลเมตร ลูกค้าไม่ได้ใช้รถเลย คือไม่ใช่ไม่ใช้หรอก ใช้แหละ มี book service เข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับ แต่บ้านลูกค้ารถเป็น 10 คันนะ แล้วซื้อเงินสดอ่ะ คือ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าซื้อมาเนี่ยก็คือเน้นจอดซะมากกว่า แล้วผมเนี่ยต้องซื้อมาให้ได้ เพราะว่าชอบนะ มันเป็นรถที่ผู้ชายต้องชอบทุกคนอยู่แล้ว เพราะ Civic ตัวนี้สวยจริงๆ Civic นางฟ้า ปี 09 สีขาวด้วย ทำไมจะไม่เอา 299 อยากได้นะรีบมานะครับคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหมีแต่คนแบบอยากได้สภาพที่มันเหมือนเราย้อนเวลาไป10กว่าปีอ่ะมันหายากนะ 40,000 โลนะครับ Civic ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าซื้อ 40,000 โลซื้อที่ไหนอ่ะไม่มีนะฮะ Camry ตัวนี้ Camry Hybrid นะ 429,000 บาทครับเป็น Camry Hybrid ปี 14 ไมล์ 70,000 อ้าวไมล์น้อยอีกแล้วนะ โหแต่ละคันนี้หามาได้ยังไงนะก็ต้องบอกว่ามาหาที่ร้านผมครับเพราะผมเนี่ย โอ้โหชอบมากรถไมล์น้อยๆเท่าไหร่ก็ซื้อถ้าใครมีรถแบบนี้ขายผมนะ ผมบอกเลยผมจะให้ราคาที่ดีที่สุดเพราะผมเนี่ยชอบเอามาให้ลูกค้าที่ร้านผมได้ซื้อกันนะครับนะ จริงผมบอกให้ว่าลูกค้าที่ติดตามร้านผมเนี่ยก็ชอบในความที่เลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็มีหลายคันที่ไปไวมากๆนะครับมีแบบจองออนไลน์ไปเลยนะครับแล้วก็ให้ไปส่งเลยเพราะว่า ติดตามร้านเราอยู่ตลอดนะครับโอเคแหละราคาผมอาจจะขายแพงกว่าคนอื่นนะครับแน่นอนผมยอมรับว่าต้องขายแพงแต่คุณเชื่อไหมว่าคุณจะไปซื้อรถไมล์ 70,000 เนี่ยคุณจะตีราคาให้เขาถูกๆเนี่ยผมถามว่าคนขายเขาก็เลือกได้เอาจริงนะคนขายเขาเลือกได้เขาไม่จำเป็นต้อง เขาไม่ได้เดือดร้อนนะฮะแล้วเขามองว่า 70,000 โลเขาเนี่ยเขาซื้อมาตั้งแพงอะนะเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับ ต้นทุนยังไงรถวิ่งน้อยอย่างเงี้ยไม่ 40,000 โลอย่างเงี้ยผมก็ต้องซื้อแพงนะครับเท่าไหร่ก็ต้องซื้อนะเพราะเจ้าของเขาจะไปตีเขาถูกๆไม่มีใครขายหรอกนะฮะ นะใครอยากได้รถไมล์ 40,000 70,000 โลมาดูที่ร้านผมนะนี่ก็ Camry Hybrid อันนี้ก็น้อยนะ อันนี้ไมล์เท่าไหร่นะปอนเอ้ยไม่น้อยนะอันนี้แสนโลเนาะ 110,000 โลนะปอนเนาะ ตัวนี้เป็น Vios ครับถามว่าน้อยไหมก็ถ้าโตต้าไม่ต้องกังวล100,000 เดี๋ยวนะผมดูให้ชัวร์ๆดีกว่า นะ100,000 ต้นๆเนี่ยแหละนะครับเป็น Vios ตัว E ปี 13 ตัวนี้จะมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์ไฟหน้ารมดำ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว Minor แล้วตัวสุดท้ายอ่ะปี 13 นะครับสำหรับ Vios คันนี้เนี่ยก็ ใช้งานง่ายนะเพราะว่ารุ่น E เนี่ยนี่เห็นไหมมีสปอยเลอร์มีสเกิร์ตนะครับ โคตรดีอ่ะขับโคตรดีอ่ะ Vios นะครับ นะราคาเท่าไหร่นะ 210,000 ไมล์ 110,000 โลไมล์น้อย 110,000 โลเท่านั้นนะครับ นะก็ นี่คือรถที่ผมคัดมานะคัดคุณภาพมาไม่ต้องกังวลเลยว่า ใหม่แน่นอนนะครับ เนี่ย 40,000 โล700 โลนะฮะ ใครที่ไม่รู้จะซื้อรถที่ไหนแล้วแบบคือต้องบอกก่อนการซื้อรถมือสองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ดูราคาแล้วซื้อถูกไหมครับคุณจะต้องมั่นใจก่อนว่า รถคันนี้ไม่ผ่านชนหนักน้ำท่วมแล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงนะครับ คนที่ขายรถให้ข้อมูลคุณยังไงให้จริงไหมนะฮะแล้วก็มีอะไรการันตีนะฮะมีอะไรรับผิดชอบในสัญญาหรือเปล่านะครับก็ นี่แหละนี่คือรถมือสองนะครับส่วนผมเนี่ยก็ พยายามหาสินค้าที่ใหม่นะฮะแล้วก็คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Ford Ranger Wildtrak ตัวใหม่ Next Gen นะฮะ ขับ 4 ด้วย ป้ายแดง 1,314,000 บาท 1,314,000 บาท คือแพงมากนะครับ Ford Wildtrak Bi-Turbo นะ ตัวนี้รู้สึกจะแรงม้า 200 ม้านะ ตัวนี้ Bi-Turbo ครับสำหรับคันนี้ก็ล้อแม็กแสนกว่าบาทนะ เป็นล้อแม็กขอบประมาณ 20 นะครับ ส่วนด้านท้ายมี Aero Class เป็นเขาเรียกว่า ท้ายไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าได้นะครับ นี่โลโก้ 4x4 นี่นะ ตัวนี้จะมีพวก blind spot radar นะครับ ตัวนี้ก็เวลาเราถอยหลังเนี่ย มีรถตัดผ่านหรือมีใครวิ่งตัดผ่านเนี่ยมันเบรกอัตโนมัตินะครับ รถสมัยนี้ไม่ค่อยชนกัน เพราะว่ามันมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ด้านหน้าก็เหมือนกัน กรณีเราวิ่งในเมือง หรือว่าวิ่งในหมู่บ้านแล้วมีอะไรตัดหน้าเรา มันมีระบบช่วยเบรกแล้วนะครับ ก็นี่คือรุ่นตัวท็อปสุดอะรถกระบะที่แพงที่สุด 1,314,000 ผมถามว่า ถ้าตัวเริ่มต้นของ Ford ก็อยู่ประมาณล้านหนึ่ง4ประตูเนี่ยยังไงก็เกือบล้านนะฮะ แต่วันนี้ผมเอามาขายในราคาตัวเริ่มต้นครับ คุณได้ตัวท็อป รถมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชน 888,000 บาทครับ วิ่งแค่ 40,000 โล 40,000 โล คุณได้ Ford Wildtrak ตัวท็อปสุด ขับเคลื่อน 4 ล้อ Bi-Turbo นะฮะ Ford Next Gen นะครับ ถูกกว่าป้ายแดงเท่าไหร่ เดี๋ยวคำนวณให้เลย 400,000 กว่าบาท ถูกกว่าป้ายแดง 400,000 กว่าบาทนะครับ รถใช้งานแค่ 2 ปี 3 ปีเองแล้วก็ที่สำคัญยังมีwarranty เหลืออยู่นะครับ รถเพิ่งซื้อมาไม่นานมือเดียวนี่มีกล้องรอบคัน เตือนออกนอกเลนเตือนการชนนะฮะ มีเรดาร์ cruise control นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้หมดข้างในเป็นจอแบบยาวๆแล้วนะครับ สีเทาสวยนะครับ ยังไงฝากอุดหนุนน้องแบงค์นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยสัญญาว่าจะหารถสวยๆเข้ามาให้คุณอีกนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามร้านผมมีทั้งช่องทาง YouTube Facebook นะฮะ แล้วก็TikTok นะครับ แล้วก็ Line แอดนะครับ ก็ @BankHomeCar นั่นเองนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0874408888 นะครับนะยังไงก็รีบติดต่อมานะ มีไฟแนนซ์รับซื้อรับขายนะครับ เหลือ ลืมคันนี้ เอาไงดีอะคันนี้ คันนี้ผมใช้เอง เอาไป GLC ปี 2021 ตัวนี้เนี่ย เป็น GLC 220D AMG ครับ นะ หลังคาซันรูฟมาดูรอบคันก่อน ไฟหน้าเป็น LED แบบใหม่นะฮะ และไฟท้ายเนี่ยเป็น LED แบบทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ นะเพิ่งวิ่งมาเลย เพิ่งเลอะเลย เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลล้วนนะ GLC 220D นะครับ นี่ฮะ ออกห้างรู้สึกจะ 4 ล้านนะ ตัวนี้ 3 ล้านกว่า 4 ล้านนะครับ วันนี้ก็เอาไปเท่าไหร่ดี เดี๋ยวขอดูทุนแป๊บนึงนะ ขายถูกๆไปเลยแล้วกันนะ ถือว่า เป็นคลิปจัดโปรไปแล้วกันนะครับ เท่าไหร่เดียว1,499,000 บาท นะ บ้าไปแล้ว 1,499,000นะ กล้องรอบคันล้อแม็ก AMG หลังคาซันรูฟนะครับภายในเห็นยังจอเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะ Comfort Access เนี่ยมี4ประตูเลยนะครับแล้วก็มีบันไดข้างนะกล้องข้างมีหมดปุ่ม push start เบาะ memory พวงมาลัยเป็น touchpad ตัวใหม่แล้วแล้วจอนี่จอเป็นอย่างนี้ดูจอให้ดูกดจอให้ดู จอเป็นดูดิสวยไหม โอ้โหเป็นไง จอเป็นดิจิตอลนะปรับได้นะ ปรับธีมได้ นะ แล้วมีหลังคาแก้วนะครับ หลังคาแก้วซันรูฟครับ ไฟ ambient light นะ1499ครับไม่ต้องต่อแล้วนะถูกเกิน นะขับโคตรดีนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนยางแท่นเครื่องมาใหม่หมดนะครับมาลองขับได้ขับโคตรดียางแท่นเครื่องเนี่ยตอนแรกมันจะเขาเรียกไงรู้สึกว่ามันไม่นิ่มมากก็เลยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องใหม่โหคนละเรื่องนะ คือต้องบอกว่ารถยนต์เนี่ยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องดีนะเพราะยางแท่นเครื่องนี่บางทีมันก็แข็งอะนะ อันนี้เอาไปเลย1499นะสนใจ 0874408888 นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ